วัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาแกะกล่องสุ่ม เบบี้ทรี วี สาม กันนะคะ นี่เราแกะไปแล้วแกะกับป้า แต่ว่าเราจะมาแกะอีกรอบนึงนะ นี่ มีตัวแรกเลย เราจะไม่พยายามดูการ์ดนะคะว่าเราได้ตัวไหนเราหลับตา ทุกคนเราได้ตัวไหนอ่ะ ได้ตากิ้งไหมอ่ะ ได้ตากิ้งไหมอ่ะทุกคน เฮ้ยมันหมุนตาได้มีเสียงก็แก๊กก็แก๊กลืมตาแล้วนะ หนึ่งสองสามเฮ้ยได้ตากิ้งเฮ้ยน้องน่ารักมากเลยอ่ะ นี่ไม่ชอบตานี้มากเลยนะทุกคน <laughs> ไม่หรอกชอบตานี้ชอบตาแบ๊ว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 แบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยแบบเนี้ยน่ารักมากเลย นี่มาดูการ์ด นี่ทุกคนการน้องน่ารักมาก ดูดิ ตากิ้งอุ้ยดูหน้าไดโนเสาร์ดีน่ารักมากเลยอ่ะ อืมน่ารักมากเลย เนี่ย บ๊ายบาย